วันนี้นึกอยากทำเมนูที่สมัยตอนเด็กๆ คุณย่าเคยทำให้ทาน นั่นก็คือแกงไก่ใส่วุ้นเส้น ซึ่งสมัยนี้ไม่ค่อยมีใครทำขายค่ะ เราทำกินเองแล้วก็จัดเต็มเครื่องสมุนไพรไปเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรานำวุ้นเส้นมาแช่น้ำก่อนค่ะ แช่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ถัดมาเรามาตำเครื่องพริกแกงกันค่ะ ใส่พริกแห้ง แล้วก็ตามด้วยเกลือเพื่อที่จะตำพริกได้ง่ายขึ้น จากนั้นพอตำพริกละเอียดแล้วเราก็ใส่หอมแดงแล้วก็กระเทียม ถัดมาเรามาเตรียมผักกันค่ะ หั่นต้นหอมประมาณ สองข้อนิ้ว ตามด้วยผักชีใบเลื่อย หรือผักชีฝรั่ง ทางภาคอีสานจะเรียกหอมเป หั่นซอยพริกสักเล็กน้อยเพื่อเพิ่มสีสัน แต่ถ้าใครชอบเผ็ดก็สามารถเพิ่มเติมมากกว่านี้ได้ค่ะ จากนั้นก็หั่นตะไคร้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ข้อนิ้ว แล้วก็เด็ดใบแมงลักเอาเฉพาะใบค่ะ วุ้นเส้นแช่น้ำแล้วนะคะ เรามาหั่นครึ่งไว้ค่ะ ถัดมาเรามาตั้งหม้อใส่เครื่องพริกแกงที่ตำไว้ แล้วก็ใส่น้ำล้างครก แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อไก่แล้วก็เครื่องใน เมื่อไก่เริ่มสุกไปได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาปรุงรสกันค่ะ ใส่ผงปรุงรส ผงนัว น้ำปลาร้า น้ำปลา แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเพื่อเพิ่มกลิ่นหอม เมื่อเนื้อไก่สุกแล้วเราจะใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อวุ้นเส้นสุกแล้วเราจะใส่ใบแมงลักลงไป แล้วก็ตามด้วยพริกสดต้นหอม แล้วก็ผักชีใบเลื่อย ในขณะผัดอยู่นี้ถ้าน้ำลดนะคะ เราสามารถเติมน้ำได้ค่ะสักเล็กน้อย เพราะว่าเวลาที่เราใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้นเขาจะดูดซับน้ำค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงไก่ใส่วุ้นเส้นพร้อมตักเสิร์ฟได้แล้วค่ะ นอกจากแกงไก่ใส่วุ้นเส้นแล้ว เราสามารถเลือกเนื้อสัตว์อื่นๆได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ ทานพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ หรือจะทานเล่นก็อร่อยเพลินเหมือนกันนะคะ แกงไก่ใส่วุ้นเส้น เขาจะมีจุดเด่นในเรื่องของการชูรสของกลิ่นสมุนไพร ฉะนั้นเวลาที่เราทำกลิ่นสมุนไพรในแกงไก่ใส่วุ้นเส้นจะหอมมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากเกินไป แถมอร่อยแล้วก็เข้มข้น หอมกลิ่นเครื่องสมุนไพรนัวมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ